ในการเคลื่อนที่ตัวละครนะครับ เราจะเคลื่อนที่อย่างไรในเมื่อตัวละครของเรา ควบคุม Animator เรียบร้อยนะครับมี Animation การขยับขาการกระโดด ในส่วนต่อไปนี้ เราจะ มาเขียนควบคุม การเคลื่อนที่ของตัวละครจริงๆนะครับให้มันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายทางขวากระโดดได้ กระโดดได้อยู่แล้วนะครับ เคลื่อนที่ซ้ายขวานะครับ ทำอย่างไร เราไปตัวที่สคริปต์ที่ชื่อว่า controller นะครับ ในตัวส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนต่อของ การควบคุม mechanism นะครับก็ใครไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดู part ที่แล้วได้นะครับ ในส่วน ของการเคลื่อนที่เนี่ย ผมก็จะดึง ข้อมูลอะไรบางอย่างออกมา direction input get axis horizontal คำสั่ง get axis เนี่ย จะเป็นการ ดึงข้อมูล ตัวเลข -1 ถึง 1 นะครับ ข้อมูลมันมาจากไหนก็คือมาจากการที่เรากดปุ่มตรงนี้ครับ horizontal ปุ่ม A ปุ่ม D ปุ่ม left right ถ้าเรา กด A หรือกดปุ่ม left หรือทางซ้ายนะครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็น ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง -1 แต่ถ้าเรากดตัว D dog หรือปุ่มลูกศรทางขวานะครับ เลขที่ได้ก็จะเป็น 0 ไปจนถึง 1 ผมก็เลยตั้งชื่อให้มันว่า direction นะครับ ง่ายดี แล้วจะให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับ เราจะเรียกใช้ component ที่ชื่อว่า transform transform ทำอะไรได้ transform สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยคำสั่ง translate นะครับ ผมก็จะให้ใส่ direction เข้าไป แล้วก็ 0 0 พารามิเตอร์มีอะไรบ้างนะครับ พารามิเตอร์ของมัน พารามิเตอร์ของมันนะครับก็มี x y z ก็คือ แกนพิกัดใน แกนต่างๆ x y z นะครับในตอนนี้เราโฟกัสที่ตัวของแกน x แกนอื่นเราไม่สนใจก็ไม่ต้องให้มันขยับนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์กันก่อน แล้วดูมันจะเคลื่อนที่เร็วไปหน่อยนะครับ ผมก็ 0.2 แล้วกัน ให้มันช้าลงหน่อย ตอนนี้ก็เดินช้าลงแล้ว เดินได้กระโดดได้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันเดินถอยหลัง ผมอยากให้มันหันหน้าด้วย ทำอย่างไรดี เราจะเพิ่มเงื่อนไขกันสักเล็กน้อยนะครับ ผมจะตั้งเงื่อนไขที่ชื่อว่า direction ไม่เท่ากับ0เงื่อนไขนี้บอกอะไร ถ้าเราไม่มีการกดปุ่มซ้ายขวา หรือ AD direction float direction ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น0ก็คือไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆ แน่นอนว่าถ้าไม่มีการขยับเขยื้อน เราก็จะไม่มีการฟลิป หน้าซ้ายขวานะครับ เปลืองการคำนวณ หลังจากนั้นผมจะสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า sign sign หรือแปลว่าเครื่องหมายนั่นเอง แล้วก็เรียกใช้คำสั่ง math sign นะครับ direction อย่างเช่น การทำงานของ math sign นะครับ direction สมมติ direction ผมเป็น 0.5 ตัว sign ที่ได้ออกมาก็จะเป็น 1 แต่ถ้าเป็นลบ 0.1 ตัว sign ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นลบ 1คือเราจะเอาเครื่องหมายนะครับ ส่วนตัวข้อมูลก็จะเป็นตั้งแต่ลบ 1 กับ 1 สองค่านี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนต่อมาผมก็จะดึงข้อมูล scale มาใช้ ทำไมผมถึงต้องดึงข้อมูล scale มาใช้นะครับ ถ้าเราลองไปดูที่ตัว beam ตัวนี้ แล้วเราลองมาดูที่ตัว scale ถ้าผมปรับแกน x ไปลบ1ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันคลิกกลับ แต่ถ้าผมกลับเป็น0ก็หายไปเลย 1 2 3นะก็จะยืดในแกนแนวแกนนะครับ หลังจากนั้นผมดึง scale ออกมาแล้ว ผมจะเปลี่ยนแปลงค่า scale ในแกน x แล้วก็ เปลี่ยน scale ของ transform ใหม่นะครับ Absolute คำสั่ง absolute คืออะไร เช่นณปัจจุบัน ค่า scale x ของคุณเท่ากับ 1 หรือ 100 หรือ 0.1 หรือไม่ว่าจะเป็น ลบ 0.5 ลบ 1 ผลลัพธ์ออกมา จะกลายเป็น 1 100 0.1 0.4 0 1 อย่างนี้ คือเปลี่ยนค่าลบให้กลายเป็นบวกนั่นเอง ลิ้นพันกันนะ ผมเปลี่ยนค่าลบให้กลายเป็นบวกอยู่ตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้ ค่าไซน์ตัวนี้เนี่ยที่มันแปรผันเป็นลบหรือบวกเนี่ย มันเอามาคูณแล้วมันได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ ก็ลองเอา absolute ออกก็ได้ แล้วก็ ลองเล่นเล่นดูนะครับ นี่ผมแนะแนวทางให้ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน ว่าจะใช้งานกันได้จริงหรือไม่ ปึ๊บ เห็นว่าเมื่อผมกดปุ่มตัว A ปุ๊บ ค่า scale ตรงนี้กลายเป็นลบ1แต่พอผมลองกด D ชึบ scale เป็น1เราได้ตัวละครที่หันหน้าไปหันหน้ามาแล้ว กระโดดกระโดดไม่ได้กระโดด โดด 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 เราเห็นว่าขณะวิ่งอยู่มันกระโดดไม่ได้ ผมอยากให้มันกระโดดได้ด้วย ผมก็แค่สร้าง transition แล้วก็กำหนด is jump เป็น true มันก็สามารถเปลี่ยน state เป็นกระโดดได้แล้วนะครับ นะ ไม่ธรรมดาจริงๆโอเค บทความนี้นะครับ ก็ จบแล้ว ถ้าเอาไว้มาต่อนะครับ ก็อาจจะต่อในส่วนของ เรื่องอื่นๆ ในส่วนของ Basic 2D ก็ ขอจบซีรีส์เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ